ส้มโอขาวน้ำผึ้งนะครับ แบบเสียบยอด ปลูกได้ประมาณ สี่เดือนนี่นะครับกำลังแตกยอดเลยนะครับ ส้มโอขาวน้ำผึ้ง ปลูกแซมกับมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว นี่นะครับเดินดูกัน เป็นส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้งนะครับนี่ สวยงามไหมครับแตกยอดนี่ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปนะครับ นี่ดูยอดสวยงามมาก นะครับส้มโอขาวน้ำผึ้งนะครับปลูกลงดินได้ประมาณสี่เดือน นี่นะครับหลังจากใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แตกยอดงามมากครับนี่ นี่นะครับ แตกยอดสวยงามมากครับ นี่ให้ดูปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใส่นะครับ นะครับเป็นส้มโอพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง นี่นะครับ ลำต้นก็โตเร็วนะครับ ยอดก็แตกยอดดีนะครับ นี่นะครับ